เครื่องมือ ราคารวมส่งนะครับ 170 บาทนะครับ มีตั้งแต่เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 24 นะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ มาดูนะครับว่าจะสามารถถอดล้อรถยนต์ได้ไหมครับ ของราคาถูกนะครับ มาดูว่าจะสามารถถอด ล้อรถยนต์ได้หรือเปล่านะครับ ถอดได้นะครับ ครับสามารถถอดล้อรถได้นะครับ ราคารวมส่ง 170 บาทนะครับ แต่ว่าได้เยอะมากเลย คุ้มค่าอยู่นะครับ ก็มีดิสเบรกของรถจักรยานนะครับ ดิสเบรกของสกูตเตอร์ไฟฟ้า เนื่องจากว่าของเดิมมันเสียนะครับ เบรกไม่อยู่นะครับ สั่งมาในราคารวมส่ง 213 บาทนะครับ จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ของเดิม ใช้ได้2 เดือนนะครับ เสียซะแล้ว ก็สั่งของใหม่มาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดำเนินการ เปลี่ยน ไม่ยากนะครับ